และมีข่าวว่าท่านทักษิณสั่งให้ล้มโครงการนี้เป็นจริงข้อเท็จจริงอย่างไรขอให้ชี้แจงหน่อยค่ะ
โอ้ ขอตอบอย่างแรกก่อนนะคะว่าท่านทักษิณไม่ได้สั่งให้ล้มดิจิทัลวอลเล็ตนะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายอะไรเราก็ต้องปรึกษากับทางพรรคร่วมด้วยนะคะขอเริ่มจากความตั้งใจก่อน ความตั้งใจการทำดิจิทัลวอลเล็ตนั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศแน่นอนค่ะว่าปีที่แล้วที่เราหาเสียง เลือกตั้งโดยใช้ดิจิทัลวอลเล็ตนั้น เป็นการที่เราศึกษาและสังเคราะห์นโยบายมาอย่างดีแล้วนะคะในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็น เพิ่มเติมแน่นอนค่ะจะต้องอยู่ในระเบียบพรบของวินัยการเงินการคลังด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าในเนื้อหารายละเอียดจะต้องมีความชัดเจนและได้ฟัง ความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะ